สวัสดีค่ะ วันนี้เรา MG Motor Udonthani นะคะ ก็จะมาจับฉลากแจกรางวัลใหญ่ให้กับลูกค้าที่จองและรับรถในเดือนตุลาถึงธันวา สองห้าหกหก กันนะคะ มี สาม รางวัลใหญ่นั่นคือ รางวัลที่ หนึ่ง นะคะ เป็น iPhone สิบห้าจำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะ รางวัลที่ สอง เป็นสร้อยคอทองคำนะคะ ส่วนรางวัลที่ สาม เป็นบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ รวมทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทที่แจกให้ลูกค้าจุกๆเลยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหาร MG Motor Udonthani คุณวีรพงษ์เต็งรังสรรค์นะคะ มาจับฉลากกันค่ะ
จับฉลากรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นรางวัล iPhone สิบห้า นะคะ จะเป็นใครนะคะ เป็นคุณพรพิชิตเพิ่มจิตมงคลค่ะ ดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับรางวัลที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดคุณนิตยาพรค่ะ
โชครางวัลที่สองนะคะ เป็นสร้อยคอทองคำนะคะ ได้แก่ คุณชมมณีมีคำแสงค่ะ ซื้อรถ เอ็ม จี โฟร์ เอ็กซ์ ดำไปนะคะ
สำหรับรางวัลที่สามนะคะ ขอเรียนเชิญ ผู้จัดการศูนย์บริการคุณหนุ่มค่ะ
ค่ะ รางวัลที่สามนะคะ จะเป็นบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ คนที่จะได้รับคือ คุณอนุพงศ์มกรานุรักษ์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านเลยนะคะ และสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามแฟนเพจ MG Motor อุดรและ MG อุดรด้วยนะคะ